สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ <coughs> อยู่กับผมต้นเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงพระคาถาเทพรำจวนนะครับ มีคาถาดังนี้มาดูกันนะครับ โอมลำจวนลำพึงลำจวนพิสดารพระพายพัดผ่านพัดต้องชื่อลำจวนลำลึก สถานพระไทยพระพายพัดไปพัดต้องชื่อลำลึกมะเมตตาอาการุณาอุสเนหา สัพพัทธะปูชิตาสัพพาโกธาวินาศสันติมะอยู่มิได้ อะล่ำไห้อุมหาโกโอวัตติ สงสารเอหิจงมาถึงมะมะแห่งภูอิทะเจตะโส ทันหัง คันหาหิถามสานะครับ <coughs> พระคาถาบทนี้เนี่ย จะใช้บริกรรมเวลาตอนกลางคืนนะครับ จะเป่าไปให้ต้องตัวก็ได้ พ่นลมบุหรี่ก็ได้นะครับ ตามแต่จะใช้นะครับ โดยทางสตรีนะครับ ก็เน้นไปทางผู้หญิง หรือผู้ชายนะครับ คือคำว่าชื่อเนี่ย ในตัวคาถาเนี่ยเราก็ใส่ชื่อคนที่เราหมายปองนะครับ เป็นผู้ชายก็ได้เป็นผู้หญิงก็ได้ท่องได้หมดนะครับ บริกรรมตอนกลางคืนจะขลังมากกว่านะครับ ถ้าบริกรรมตอนกลางวันก็จะมีความขลังลดลงนะครับ คือเขาบอกให้บริกรรมตอนกลางคืนจะดีที่สุดนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เกี่ยวกับตัวพระคาถานะครับ เกี่ยวกับเป็นคาถาเมตตาอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าใช้นะครับ แล้วก็น่าลองใครไม่เชื่อก็ต้องลองใช้ดูนะครับ จะได้ผลไม่ได้ผลอยู่ที่จิตของท่านนะครับ ลองนำเอาไปใช้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ใครนำไปใช้แล้วได้ผลช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ใครชอบกดไลค์นะครับ ใคร มาใหม่กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ รับฟังขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุก